ผมเห็นตาแดงๆมาเลยพี่น้องผมเพิ่นถิ่มถิ่มเงียลงเมื่อกี้ตาแดงๆร้อยใส่เลยผมคิดว่าไหนเป็นปลาดุกครับผมเบิ่งตาแล้วเมื่อกี้ เบิ่งเบิ่ง แม่นอีหลีพี่น้องปลาดุกนั่น ถิ่มใส่เมื่อกี้ที่ไหน ถิ่มใส่ปุ๊บ กินปั๊บเลยเป็นตึงๆพี่น้องเป็นตึงๆโอ้เดี๋ยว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 โอ้ปลาดุกไงปลาดุกไงเดี๋ยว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 โอ้ปลาดุกไงพี่น้องคุณอะ เห็นไหม อุ๊บโอ้ยเหลืองอุ้ยอุ้ยพี่น้อง เปิดปลาดุกตัวนี้หลังเก่า คือยังอีก หลังถือปลาดุกวังหันพี่น้อง หลังถือปลาดุกค้ามือผมนะ หลังนี่ ถือยังอีกบานเนี่ย มันก็นะ โอ้ถือปลาดุกอีกพี่น้องปลาดุกอีกแล้ว โอ้วังหันถือปลาดุกค้ามือเท่านึงแล้ว ตัวนี้ยังมากินปลาดุกอีกผมว่าเป็นที่สุดของปีเลยเหรอมือนี้ อยู่นี่ประมาณ สี่โลห้าโลพี่น้อง สรุปแล้ว เบิ่งเด้อ ถึงบ่ห้าโลพูดอ่ะ โอ้ บ่ถึงได้จังไดเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ สวัสดีครับ ของนักหากินที่นิสานครับพี่น้อง นะครับมือนี้มาน้าเจ้าของนะครับ มาน้าเจ้าของครับแดนน้าพ่อใหญ่พี่ละนะครับ มือนี้มาทั้งเงีย ปลาเค็งน้อยนะครับปลาเค็งน้อยเด้ปลากระเดือดเด้นะครับแล้วก็ขี้กระเดียนนะครับ ฝนตกหลังฝนตกนี่ร้องเบิ้งมันเป็นยังไงครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ใส่มาได้แล้วล่ะสิบกว่าหลัง คำครับพี่น้องตอนนี้มาคำครับพี่น้อง เขาไม่ตีปลานาไซเขาจะว่า เฮ้บอกให้ใส่น้าจ้ะเพิ่นบอกว่าให้ใส่น้าเพิ่นเราเพิ่น แต่ว่าเพิ่นน้าเพิ่นนั่น ไว้ตรงพี่น้องผมเลยบ่ใส่ หญ้าหกครับพี่น้องนะหกครับหกไง นี่แต่หญ้า นี่แต่หญ้าพี่น้องหกแห้ง ปลายแห้งกับอะไรนี่แต่หญ้าไหว เนี่ย ใส่แล้วเหรอล่ะพี่น้อง ใส่แล้วบ่คำคือเขา นะครับพูดอะแต่ว่าเดือนขึ้นไปแห้งแล้ว นะครับใส่แล้วก็ทุ่มหนึ่งพอดีพี่น้อง ทุ่มเป๊ะเลย ไป ไปลองเบิ่งครับ ลงใส่หกโมงใส่เวลาทุ่มใส่เวลาชั่วโมงหนึ่งครับ เงี้ยเขียดเอ้ยเงี้ย ขี่ไก่เดียนสันตัว นะครับเงี้ยขี่ไก่เดียน ครับเงี้ยป่า เออป่าน้อย อันใดสิเด็ดไปเบิ่งกันพี่น้อง คือบ่ เทียกับหกหกพี่น้อง จ้างหัวมันเถอะ เขามาปลูกเขาดอกบ่ได้ปลูกหญ้าดอก น้ำเกี้ยวเกี้ยวออกแต่เขาพอดอก เอา มีห้อยดินอยู่พี่น้องมีเสียงดินอยู่ มีนั่นอีหลีห้อยปลาตัวนี้ไหม ตัวแรกพี่น้องตัวแรก ตัวแรกตัวแรก โอ้ตัวแรกกินเห็นหมากเบ็ดพี่น้อง บ่ายแห้งบ่ได้เห็นหมากเบ็ดนี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันไปครับเห็นหมากเบ็ดดู นั่น เตรียมเรียกเตรียมเรียก ตัวไข่เด้เตรียมเรียกตัวไข่เด้ อืม ชึบ เดี๋ยวก่อนมากกับบ่ได้ บ่ได้ปลาตัวบักใหญ่ๆตัวบักโลบ่ บ่ได้จักเทื่อพี่น้องทางนี่ เดี๋ยวก่อนมากก็มีแต่ปลาทอตัวงาม ปลาคอใหม่ ตัวเก่าก็มีแดอยู่ตัวบ่ใหญ่ เบ็ดกบนี่มันเสยเตยเว้ยอยู่แท้เนาะเบ็ดกบอ่ะ บักหอยกินอีกต่างหาก นี่พี่น้องเบ็ดกบใส่ไว้ เบ็ดกบนี่ บ่ได้เห็นตัวกบอยู่ด้วยนี่เบ็ดเบ็ดกบ เห็นเท่านึงแล้วเหรอแต่หลายมือแล้ว จากนั้นมาบ่พออีกเทื่อ ปลาคือบ่สวบคือก่อนคือบ่เนาะ หืม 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 โอ้โห อาจจะมีตัวพี่น้องนะมีตัว อันนี้เป็นช่วงนี้ โอ้ เดี๋ยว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 โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวงามพี่น้องตัวงามตัวงาม ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ เดี๋ยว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 ใส่มันกันนะ ขอทักทายมันกันนะเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าปากข้างหลังมันจะรุด โอ้ตัวงามพี่น้องตัวงามตัวงาม อุ๊บ ขันบ่กิน ขันกินบ่เลิกกับพันบ่อยู่บ่อยู่ กินเลิกกะคัก กูน่ะ ลิบเมก นะปลดมันกันนะ โอ้ย กินเล็กๆกับปลดให้เราเบิ้ง อ้าปาก ให้หมอตรวจฟันมันกันนะ กินเล็กเถอะก่อน นี่ เนี่ยออกเลยพี่น้อง ออกง่าย คันนั้นใส่อันนี้ คันใส่ อมยิ้มพดปลา สมัยตะกี้นี่โอ้ยคันตัวยังไงเด้กินเรื่องนี่ตัดสายอย่างเดียว ย่านบ่ได้ตัวสด แต่ เดี๋ยวนี้นี่ใครมีอมยิ้มพี่น้อง เขาว่าน น้ากับเขาว่านกับไร น้ากันข้างกันเนี่ย แต่ว่ามัน บ่มีหมองใส่ใส่น้ำตีนทั้งแถว จนบ่มีหมองเขาเลยเว้ยเบ็ดอ่ะ น้าข้างหลายอ่ะ มันแท้กับสั้นสั้น หืม โอ้ยเลี้ยงกันมาเลยพี่น้อง เลี้ยงกันมาเลยเนี่ย สองสามหลังเนี่ย โอ้ปลาตัวงามพร้อมตัวนี้ไหม มองกันแท้สูงสูงสั้นๆเนี่ย ปลาตัวงามพร้อมย่อย่อย่อย่าเฝ้าย่าเฝ้าโอ้ดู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 ให้เบิ่งกันนะ โอ้กินลึกอยู่ ไว้ใจได้พี่น้องกินลึก อึ๊บ กันแท้สูงสูงสั้นๆ เลี้ยงมาเลยเนี่ยสามหลัง กินลึกหรือกินบ่ลึก โอ้ยลิบเมียคือเก่า นะอมยิ้มช่วยหน่อย จักเป็นไผพระเอิญได้พี่น้องเด้อครับว่าอมยิ้มเนี่ย ไอ้สายถามยังไงพี่ยังเอิญว่าอมยิ้มมาสั่นว่า จักเป็นพระเอิญพี่น้อง เจ้าของผู้ผู้ผมมัน สั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตนี่มา แล้วมันสายเอ็นหมดเลย มันเหลือสายเอ็นนี่จริง เอา มัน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  โอ้ยกบเอ้ยกบ มึงเจ้าไปอยู่จังไดก็กบ เจ้าคือบ่มีตัวมีตนเถอะ หลังใดก็เสยเตยเว้ยอยู่เบ็ดกบไหม ฮึ ฮึหลังนี่ผมจำได้เป็นเงี้ยอีกระปูพี่น้องหลังนี่ เงี้ยปูเงี้ยปู เนี่ยหลังนี้เงี้ยปูแน่ๆละ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แต่ว่าที่นี่แม่นเลยครับพี่น้องเงี้ยปูผมบอกมันจับไว้ครับต้นไม้เนี่ย โอ้นั่น บักไงเลยเงี้ยปู นี่พี่น้องกันเงี้ยปูนะ ได้การเลยเงี้ยปู กินบ่เลิก มาละตัว ท้องเงี้ยปูหลังเดียว เหยื่อปูน้อยเหยื่อปูน้อย โอ้ตัวงามเลยล่ะโอ้ยหลุดเราพอดีป่ะน้อง หลุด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  จุ๊บ จุ๊บเดี๋ยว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  ขายตัวหลุดขึ้นมาทั้งเทิงอยู่ หลุดตอนอันนั้นตอนขึ้นมาทั้งเทิงแล้ว กินบ่เลิก เวียดเงี้ยร้อยเนี่ยพี่น้อง เอา มาทานมาทาน โอ้เฮียปูได้การเลยพี่น้อง หลังเดียว ถือบักไงเลย ใส่สวยๆ ห้าหกขีดนี่ละตัวนี้ สองตัวโล ว่างั้นว่างั้นผมเพิ่งเทียมทิมเงียลงพี่น้อง ผมเห็นตาแดงๆมาเลย น่าจะเป็นปลาดุก ผมเห็นตาแดงๆมาเลยพี่น้องผมเพิ่งทิมทิมเงียลงเมื่อกี้ตาแดงๆร้อยใส่เลย ผมคิดว่าไหนเป็นปลาดุกครับผมเบิ่งตาแล้วเมื่อกี้ เบิ่งเบิ่ง แม่นอีหลีพี่น้องปลาดุกนั่น ทิมใส่เมื่อกี้ที่ไหน ทิมใส่ปุ๊บ กินปั๊บเลย โอ้ยเดี๋ยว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  เบิ้ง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  โอ้ข่อยมดแดงตัวนี้ ทางพี่มาทางพี่ ข่อยมดแดงข่อยมดแดง ผมเพิ่งทิมลงเมื่อกี้นี่พี่น้อง ผมเห็นตาแดงๆร้อยใส่เป็นร้อยใส่ เบ็ดผมเลยเมื่อกี้นะ นี่พี่น้องป่าแม่โอ้แต่อ่อนซ้อน ป่ามีตัวงาม กินต่อหน้าต่อตาผมเลยเมื่อกี้ มันก็ได้ นี่ เย็นเย็นใจเย็น ค่อยว่าค่อยจา ตบหูสูงสำเดีย กินเลิกจุ่มเลยพี่น้อง ปลาดุกมันแห้ง บายยาก เว้ย บ่อยากหักเงี้ยงอะนะ ความหมายนะ อมยิ้มปลดคือเก่าพี่น้อง มันไม่อมยิ้มนี่โอ้ยจังไดใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันตัวปลาดุกไหม เหลืองอุยหุยอยู่พี่น้อง เอา โอ้ย บักเพิงไอ้บักเพิง เอาใส่บังเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ว่ากันผมปักลงยังสี่ละ นี่ครับพี่น้องผมวางเงียลงสี่ละผมเห็นตาแดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งมา สวบเที่ยเดียวเลย สวบทันทีเลย ดีที่ผมอยู่นี่เหมือนกันนะ คือว่าหมานอยู่มื่อนี้ก็ได้เริ่มหมานเข้ามาละ กล้าเลี้ยงอยู่หลังนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แท้แห่งสั้น นั่น เลี้ยงอีหลี เลี้ยงมาอีหลีเห็นบ่ พี่ครั้งหนึ่งก็ได้ เลี้ยงกันมาเลยพี่น้อง เออมาทานเลยเลย โอ้ยไม้แบบนี้ อย่างนี้หลายๆหมองแนวเนี่ยรุดเราพี่น้อง ถืออมยิ้มข้าวเดี๋ยวรุด สี่นั้นจังได้ตัวสด แต่หนุ่ยอมยิ้มนี่โอ้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้อง พูดอะ เริ่มมาบ่พี่น้องว่า ถุงใหญ่ๆ ให้นี่ใส่ไว้สามหลัง ติดเลี้ยงกันมาเลย เอากล้าเลี้ยงหลังที่สี่อยู่บ่ ลองมึงกันนะ นี่โพดจะโพดเลย แม่อีหลีพี่น้อง หลังที่สี่เลี้ยงกันมาเลยเนี่ยพูดน่ะ นี่ปลายังอีกแล้วเนี่ย อืม สิมาตรฐานคักแท้ หืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้แม่ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ เดี๋ยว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  เบิ่งก่อน เบิ่งท่าทีก่อน เดี๋ยวจะหลุด อุ๊บ ลุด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  ถือเหยียบพอดี ถือตีนพอดีโอ้ยถือขาผมพอดีพี่น้อง เพีย หลุดพอดี เกือบบ่ได้กิน ถือขาผมเหยียบกันเลยเนี่ย หลุดขาหลุดขามือเหมือนกันนะ เหลียงที่สี่เลี้ยงกันมาเลยพี่น้อง เอา โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้ให้ก็สร้างตัวมันใส่เบ็ดมัน เหลืออย่างเดียวจะใส่เบ็ดกบเพราะท่านน่ะมัน เก้านี่ละ โอ้มาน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 พี่น้อง โคตรแล้วละ ปลาพวกนั้นตัวน้อยๆฮึ แม่งอย่างโนบาทเนี่ย แม่งอย่างโนบาทเนี่ย มันอีกหรือเปล่าพี่น้อง เสียละ คือปลาเขาก็นวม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 ทั้งสั้น เสียละ กันนะปลายัง ปลาอยู่บ่ โอ้เป็นเป็นตุงตึงพี่น้องเป็นตึงตึงโอ้เดี๋ยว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 โอ้ปลาดุกไงปลาดุกไงเดี๋ยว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  เอาพึ่ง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  พดให้พดให้ โอ้ปลาดุกไงพี่น้องคุณอะ เห็นไหม อุ๊บมาอุ้ยเหลืองอุ้ยอุ้ยพี่น้อง เปิดปลาดุกตัวนี้ไหม เปิดปลาดุกไงพี่น้อง ปลาดุกไงปลาดุกไง โอ้ย เฮ้ยเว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 ้ย เปิดบิ๊กอุ๋ยบิ๊กอุ๋ยไง เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง ของแท้พี่น้องของแท้ บักไงเลย พูดอะ เออตัวทั่วแขนเลยพี่น้อง เบิ้งเลยพี่น้อง เดี๋ยว ปลาดุกไงปลาดุกไง เออตัว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ย โอ้ย โอ้ กินเล็กจังพี่น้องกินเล็กๆกินเล็กๆโอ้ อือ ที่ไหนพี่น้องมือนี่ ปลาดุกไง อย่า เออ ตรงนู้นเถอะ ปลาเพี่ย เดี๋ยวพี่น้อง มือนี่นี่เนี่ยถือว่าหมานที่สุดในที่ผมเห็นมาเนี่ย ว้าย จังไรละบัดเนี่ย มีปลดได้ โอ้ยเหลืองอุ้ยหุยเหลืองอุ้ยหุย กี่ร้องเอานี่ปลดล็อกมือพี่น้อง กี่ร้องเอาผมยิ้มปลดล็อกมือนี่มันมันจับได้ป่ะ จับมันมันกับปลดบ่ได้ที่กันนะผมยิ้มก็ได้ เนี่ยปลดได้แล้วพี่น้อง อือ บักไงเลย เพีย อาด ตัวนี้เกือบโล นี่มันโลซัมบูเนี่ยปลาดุกเนี่ย เพีย โอ้ใส่โลบ่พี่น้องพี่น้องว่าพี่น้องเพีย ใส่โลบ่เนี่ย เดี๋ยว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  ปลาอยู่นี่ประมาณสามโลสี่โล อึ๊บอึ๊บ เจอบักนี่เข้าไปอีกมั้งเนี่ย เออ ขาดสิมันขาดสิมัน มาตรฐานกันเด้อพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่เขาใหญ่เนี่ยเอาหลังเกา หลังเกา คืออย่างอีก หลังถือปลาดุกวังหันพี่น้อง หลังถือปลาดุกค้ามือผมนะ หลังนี่ ถืออย่างอีกบานเนี่ย มันก็ได้ อู้ถือปลาดุกอีกพี่น้องปลาดุกอีกแล้ว โอ้บางหันถือปลาดุกค้ามือเท่านึงแล้ว ตัวนี้ยังมากินปลาดุกอีก ห่วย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  คือมาสถานแต่มือนี่ไหม เออ นะครับบางหันถือปลาดุกค้ามือกินค้ามือผมผมใส่ผมวางลง ตอดค้ามือผมเลย มาถือเที่ยวนี่อีกเนี่ยตอนเดินเข้ามาเนี่ยพี่น้อง โอ้ ขาดสิหมานขาดสิหมานพี่น้องเอ้ย ถือปลาดุกไง ปลาดุกสามตัวแล้วมือเนี่ย เอา ให้ตัวนี้กินเพราะผลได้อยู่พี่น้อง อาดหมานที่สุดในรอบปีเลยผมว่าเนี่ย มือเนี่ยมือเนี่ย ปลาดุกจับกันจับมันนี่อันตรายเป็นน้องผมเลยบอกว่า นี่จับไม้ก่อน ให้เดี๋ยวมันปลดได้ นี่ โอ้ คือหลังเกา หลังยางไปหัวกันแท้ยางกลับขึ้นมาเสียวกันถือหลังเกาอีกเหรอ โอ้ ขาดสิมานขาดสิมานพี่น้อง ฮะ กะอีกอยู่บ่หลังนี่ หลังเก่าเนี่ย โอ้ มันจิ รอบเดียวเลยบ่พี่น้องนี่โพดโพดเลย เงี้ยบ่หลายหรอวะสันสิมาอีกรอบนึงอ่ะ อึ๊บไป เบิ่งพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องเทเบิ่ง ผมว่าเป็นที่สุดของปีเลยเหรอมือนี้ โพดคืออีหลี หมายเก่านั่นละหมายผมไปเอามือนั่นละ อยู่นี่ประมาณ สี่โลห้าโลพี่น้อง สรุปแล้ว เบิ่งเด้อ ถึงบ่ห้าโลพูดอ่ะ โอ้ บ่ถึงได้จังไดเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ ปลาดุกมีตัวใหญ่ โอ้ปลาดุกตัวนี้พี่น้อง นี่พี่ปลาดุก โอ้ยปลาดุกตัวแรกนี่ สิ้นชีพแล้วพี่น้อง ปลาดุกอะพี่ ปลาคอมีตัวงาม ปลาคอเนี่ย นี่แต่ปลาคออ่อยต่อย นี่ปลาดุกพี่น้อง โอ้ยตัวปลาเลย ซ่อนที่อ่อนซ่อน เอานี่แหละพี่น้อง ถือว่ามือนี้ละมันข้างมันแน่ที่สุดแล้ว นะครับก็โอเคเลยถือว่ามันนะครับถ้าเราคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนมากดไลค์กดแชร์กันพี่น้อง ที่ๆแน่ๆอย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่มมีกำลังใจสู่ตัวได้นะครับหาอยู่หากินตามภาษาลูกอีสานบ้านนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยราตรีสวัสดิ์ครับผม